ADV 160 นะครับผมติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 50 วัตต์นะครับผม อันนี้ตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับ ดวงเล็ก วัตต์ เต็มนะครับ เข้มพอๆกับ 60 วัตต์เลยนะครับผม อันนี้ไฟต่ำนะครับผมสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟพาร์ทนะครับผมมีสวิตช์แยกให้นะครับผมไม่ได้ยุ่งกับตัวรถเลยนะครับผม นะครับ step ที่ 1 ไฟต่ำสูงต่ำพร้อมกันครับผมไฟพาร์ทคือไฟเหลืองนะครับ ไฟสูงนะครับผม เอาไว้ใช้ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับผมนะไว้กดแบบ ให้คนเห็นว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับผมเพราะว่าเวลาเดินทางนะครับ ก็เปิดได้ต่ำแล้วก็สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ถ้าสูงต่ำพร้อมกัน2สีแบบนี้เราจะเห็นถนนได้ไกลขึ้นนะครับผม รุ่นนี้เป็น 50 วัตต์นะครับ ดวงเล็ก แสงเข้มนะครับ กว้างด้วยครับผมได้ประมาณเลนครึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ตั้งแสงได้เลนครึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้สวิตช์แยกนะครับ ไม่ยุ่งกับตัวรถนะครับผม ADV 160 นะครับ แปลงตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบนี้เลยครับผมปรับไฟได้นะครับ ติดตั้งกับเราจะปรับไฟได้ทุกคันนะครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ